สวัสดีครับ วันนี้เราจะเข้ามา บ้านใหม่มาตรวจสอบรายละเอียด ก่อนย้ายเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายเข้ากัน วันอาทิตย์ วันนี้วันศุกร์ก็เดี๋ยวจะ เข้ามาตรวจสอบ ตัวบ้านอีกครั้งหนึ่ง ก่อนย้ายเข้าจริงๆก็มาตรวจสอบกันครั้งหนึ่งแล้วให้ช่างเข้ามา เก็บรายละเอียดกันไปทีหนึ่งแล้ว แต่ว่า มันก็ยังมีที่ยังไม่เรียบร้อยอยู่บ้างนะฮะก็จะให้เขามาเช็ครายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ให้เขามาอธิบาย เรื่องของระบบไฟอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ยังไงก็ เดี๋ยวไปดูกันโอเคนี่ที่จอดรถ ตรงนี้เป็นที่จอดรถเรานะ แล้วเราก็จะไปที่บ้าน เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ลิฟต์ครับเดินเข้ามาเลย เราอยู่ชั้น ground floor นะครับชั้นล่าง นี่คือทางเข้าล็อบบี้เล็กๆผมเดินเข้ามา และนี่ก็คือห้องเรา นี่ครับ เปิดเข้ามา นี่ เดินจากที่จอดรถมานี่ ใกล้ๆนี่ส่วนของห้องครัวเข้ามาก็เจอครัวเลย นี่คือบ้าน ภาพจะดูวายๆหน่อยนะครับใช้เลนส์วายถ่าย นี่ดูเจ้าของบ้านนั่งกินข้าวแล้วอ่ะ เจ้าของบ้านกินข้าวเลยเหรอเดี๋ยวนะชาดาดิ Can ชาดาดิ Yummy are you hungry ใช่ไหม นี่เจ้าของบ้านคน นี่หนึ่งเจ้าของบ้านคนที่สองครับผม อ้วนครับ นี่แม่บ้านครับ เจ้าของบ้าน
Yummy ไหมกิน chicken ด้วยสิลูก
เดี๋ยวต้อง ใช่ yummy yummy โอเค ทีนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย